โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องของพื้นฐานในการชูตบาสนะครับ ในการชูตที่ดีนะครับ เราจะเริ่มต้นด้วยการ warm up กับมือกับห่วงก่อนนะครับ เป็นอย่างไรไปดูกันนะครับ
วิธีการก็ง่ายๆนะครับ ยืนใกล้ๆห่วงนะครับ แล้วก็ใช้มือที่เราถนัดนะครับ อย่างของพี่ก็เป็นมือขวานะครับ ชูด้วยมือขวานะครับ ใช้การประคองนะครับ พักบอลไว้ที่มือนะครับ แล้วก็ยกขึ้นมานะครับ ตั้งฉาก แล้วก็ สะบัดนะครับ follow through นะครับ ดันศอกขึ้นไปแล้ว follow through ตาม นะครับ โดยที่เป้าของเราเนี่ยอยู่ที่แป้นนะครับ ให้มันตรงโดนที่จุดเดิมทุกครั้งนะครับ อย่างในตัวอย่างก็คือเนี่ยประมาณเนี่ยครับ ก็จะเล็งอยู่ตรงนั้นนะครับ เพื่ออะไร เพื่อให้น้ำหนักนะครับ ให้กล้ามเนื้อมันจำนะครับ ว่าท่าที่เรายกสะบัดอย่างเงี้ยครับ วางนะครับ วางยกสะบัดนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาลองเล่นกับห่วงครับ ยืนใกล้ๆก่อนนะครับ คนที่ชูตไม่ถึงนะครับ ถ้าใกล้ขนาดนี้ยังชูตไม่ถึงนี่ก็ ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแล้วนะครับ มันอาจจะมีเด้งบ้างกระดอนบ้างนะครับ ไม่เป็นไรนะครับอย่างนี้ก็เด้งออกนะครับ ก็ช่างมันนะครับ 10 ลูกนะครับ ด้านหน้าห่วงนะครับ มันจะช่วยในการปรับข้อมือ ปรับข้อศอกนะครับ ปรับหัวไหล่นะครับ เราใช้มือเดียวก่อนนะครับ เราจะไม่ใช้มืออื่น เราจะไม่ใช้มือประคองช่วยเลยนะครับ เพื่อ เราจะได้ สามารถ ฝึก control ลูกบอลนะครับ ด้วย มือโคนนิ้วมือของเรานะครับ เพราะเวลาที่เราชูตเนี่ย เราจะไม่ใช้ฝ่ามือเนาะ เราจะใช้โคนนิ้วมือนะครับ นี่ก็ยิงไปแล้วเรื่อยๆนะครับ 10 ลูกนะครับ 10 ลูกลงนะครับ ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ที่ เอามานำเสนอกันนะครับ ใครที่ ยังไม่เก่งย่อเข่าได้นะครับ ในคลิปนี้พี่ไม่ได้ย่อเลยนะครับ ใช้ยืนก็ข้อมือกับ ข้อศอกล้วนๆนะครับ ซึ่ง มันจะโดนห่วงบ้างนะครับ โดนอะไรบ้างอย่างเงี้ยไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าเป็นของ พี่ JO นะครับ ถ้าใครรู้จัก JO เนี่ย JO ก็จะวอร์มแบบนี้เหมือนกันนะครับ ก่อนจะแข่ง แต่เงื่อนไขของ JO คือเขาจะอยู่ใกล้กว่านี้ เขาจะเดินมาใกล้ห่วงกว่านี้ แล้วก็ ปล่อยบอลให้มันโค้งโดยที่ห้ามโดนห่วงเลยนะครับ แม้แต่น้อยนะครับ บอลที่ลงเนี่ยคือซวบอย่างเดียว ห้ามโดนห่วงนะครับ แล้วก็ ให้บอลมันปั่นเด้งกลับมาหาตัวเองอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับ แต่ว่าของผมเนี่ยมันยิงไม่โด่งเท่าของ JO นึกออกไหมครับ อย่างเงี้ยของ JO เขาจะไม่นับนะครับ แต่ของผมเนี่ย เอาแค่ให้มันลงนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยไม่โดนห่วงนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ยิงโด่งๆเข้าไว้นะครับ ที่ให้มาดูเพราะว่าให้มาดูมุมข้างนะครับ ข้างหน้าไปแล้ว10ครั้งใช่ไหมครับซ้าย10ครั้งขวา10ครั้งเนี่ยจะสังเกตว่า เวลาผมชูตเนี่ย ข้อศอกผมอ่ะมันไม่ได้ตั้งฉาก90องศา ถ้าตั้งฉาก90องศาเนี่ยแรงที่ออกมามัน จะน้อยกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นก็คือยกขึ้นไปเห็นไหมครับมันจะไม่ฉากแบบ เป็นตัว L นะครับมันจะออกเป็น เลย90องศาไปอีกนะครับแล้วก็งอเข้ามาหน่อยนึงนะครับเห็นตรงข้อศอกไหมครับ ก็แล้วแต่ความถนัดนะครับเราจะได้แรงจาก การที่เรา ทำท่าที่เราถนัดนะครับยกในระดับที่เราถนัดนะครับแล้วสะบัดข้อมือในระดับที่เราทำแล้วรู้สึกว่ามันสบายที่สุดแล้วก็ไปได้ไกลที่สุดนะครับจะช่วยได้มากนะครับ
เอาละครับต่อไปก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง guide hand นะครับเพราะว่ามีน้องๆหลายคนเวลาชูตนะครับชอบ นิ้วโป้งนะครับชอบไปโดนนะครับทำให้มันเบี้ยวนึกออกไหมครับ เวลาเราชูตแล้วเราไปโดนเนี่ยเราจะมีวิธีการฝึกอย่างไรให้ guide hand เนี่ยมันไม่โดน บอลนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
ที่เราคิดว่าเราไหวจริงๆแล้วเราไหวจริงเปล่า
She.